สวัสดีจ้าวันที่161อาบน้ำแล้ว แล้วก็สั่งข้าวแล้ว แล้วก็ประชุมแล้ว แล้วก็ ทำหลายอย่างแล้ว นี่วันนี้ productive แทนเมื่อวานที่ <laughs> มัวซั่วเล่นเกมอยู่นั่นแหละ โอเค เดี๋ยว ลงไปเอาข้าวเพราะข้าวมาถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาทำงาน เอ้ยมากินข้าวก่อน แล้วก็ตอนบ่ายครึ่งมีประชุมเรื่อง UI ที่ปรับว่าโอเคหรือยัง แล้วก็ มีเรื่องอีเมล noti ไปลงไปเอาข้าวกัน นี่เรียบร้อยข้าวผัดต้มยำ กล่องเดียว แต่ว่ากูสั่งไข่ต้มยำมะตูมแล้ววันนี้กูไม่พลาดกูสั่งไข่ต้มยำมะตูมไอ้สัสเอ้ย เมื่อวานพลาด นั่นแหละ ข้าวผัดต้มยำอร่อยช่วงนี้เสพติดกูสแปมแล้วใช่ไหมกูรู้สึกว่ากูกินเกิน3 ครั้งแล้วให้พวกมึงเห็นด้วยซ้ำ ไปกินข้าว พี่หมา say hi กับ vlog กูหน่อยดิพิมพ์ say hi กับ vlog กูหน่อย ไม่ใช่กูให้พิมพ์ มันไม่ได้ยินเสียง นี่ ไอ้เหี้ยและไอ้ตัวตุ่นมันมาบังหน้ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ย กูก็หาอยู่ว่าตัวกูอยู่ไหน มาแล้วเย็นแล้วค่ำๆเลยก็ ทำงานไป เยอะอยู่เหมือนกันแก้ UI แล้วก็มีประชุม ตอนบ่ายใช่ไหมคิดเรื่องแก้ UI แล้วก็เขียน code แก้ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี อ๋อคุณเล่น Don't Starve กลับมาแล้วมีย้ายบ้านใหม่ที่พวกมึงเห็นกันนั่นแหละคือตอนแรกมันอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ย้ายขึ้นไปตรงผมเลย ดีเป็นวันที่ได้ย้ายบ้านใหม่ ในเกม แล้วก็เมื่อกี้เล่นดอทสองตาชนะ อ่ะเดี๋ยวกินข้าวไปหาข้าวกินเซเว่น มา ซื้อมาเยอะมาก อันนี้ แซนด์วิช แล้วก็เอาของของเพื่อนๆแฟนจอมสั่งมาให้ด้วย จอมสั่งเนี่ยหมายถึงสั่งของนะไม่ได้แบบวงการโน่นนี่นะ วันนี้กูซื้อแซนด์วิชไส้กรอกแล้วก็ผลไม้ผลไม้อดกินแตงโมก็เลยเอาแคนตาลูปกับ แก้วมังกรมาแทน ก็ไม่รู้เขาสั่งอะไรอีกแล้วเนี่ย เขาไม่สั่งของกินแล้วไม่บอกกูด้วยนะ เธอเนี่ย มาเดิมมาเดิมมาเดิม มาตื่นสุด มาที่ห้อง ขึ้นมาแล้ว กูกินข้าวเมื่อกี้เสร็จแล้ว เรียบร้อย แล้วก็ เพื่อนๆไม่ยอมรับโทรศัพท์ รับช้าไปหน่อย จน ตอนนี้ได้คุยกับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วกูอาบน้ำแล้ว นี่หน้าใส แล้วก็ เดี๋ยวคงไปตัด งานพี่โจ๊กเสร็จแล้ว ดีใจกันซี่ เรียบร้อย เดี๋ยว render ส่งพี่โจไปแล้วด้วย ก็ รอดูมีแก้ตรงไหนไหม แล้วก็ เดี๋ยวตัดงานนี้ แล้วก็ แก้ UI ต่อ ไม่ใช่แก้ UI ละ อันนี้คือ ต่อ controller อะไรสักอย่างหนึ่งแก้ UI คือแก้ใน meeting เสร็จละ ประมาณนั้นนะครับวันนี้ แล้วก็วันนี้มีอะไรจะรีวิวสักอย่างหนึ่งติ๊กต็อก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  อ๋อ ไอ้เหี้ย ไม่รู้ขึ้นรูปได้ป่ะนะ แต่ว่าถ้าขึ้นรูปได้ก็คือขึ้น ไอ้รูปที่ว่ากูใช้เวลาไปกับวันเนี้ย กับอะไรบ้างในหน้าจอใช่ป่ะ อยู่ๆกูก็เปิดขึ้นมา สรุปก็คือ 6 ชั่วโมงกับ Don't Starve ทำงานอีก 6 ชั่วโมง หมดแล้ว ไอ้เหี้ย โคตรแบบ ยึดเข้อะไรวะเนี่ย <laughs> เกมโดดชีวิต ไม่รู้พวกมึงเคยเล่นกันป่ะแต่ว่ามันเป็นเกมที่ดีนะ ชอบชอบชอบ คุ้มค่าที่ซื้อมา ซื้อมาปะวะ น่าจะซื้อนะจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพุธ no meeting ชวนไอ้เพชรไปจิกเม้งแต่ไม่รู้แม่งจะไปปะ รอดู โอเค